เอ้ยมื้อนี้ยายตวงมาย่าง ป่าย่างดง ตากหานั่นหานี่ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยนะ นี่คือเห็ดหูหนู งามหลาย เดี๋ยวจะเก็บไปผัดกิน ขอบคุณนะคะจาก ธรรมชาติให้เราได้เก็บเห็ด ดอกใหญ่แล้วนะ คุณนะ เดี๋ยวจะไปผัดให้กินนะคะ ยายตวงพ่อเห็ด ยายตวงเจอเห็ดหูหนูเห็ดหูหนู โอ้สอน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  อันนี้ก็เอิ้นว่าเห็ดหูหนูว้างามหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย ได้แล้วแล้งแล้วมือเนี่ย ยุคโคโรนาหาเห็ดกินน้ำปลาสิล่ะ เก็บก่อนเด้อ ดอกงามหลาย งาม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  พ่อที่อยากสิบต้นเนาะ คุณนา เห็ดหูหนูบ้านเฮา อายุนี่สิบสี่ปีเขาก็ได้พ่อเนี่ย บ่เคยเจอจากเที่ยไหม งามหลายงามหลายงามหลาย ได้เห็ดหูหนูไปยำแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้ น้ำเกาะมือ เอาออกก่อน สอนหลายพี่น้องสอนหลายงามกักงามเนี่ย แล้วแรงมายายตวง งามหลายงามหลาย เห็ดหูหนูประมาณได้สองกิโลวันนี้ สวยมากๆ ล้างดีๆสิล่ะ